ไหนพ่อนัดลูก ตัวไหนชี้
ตัวนี้
อ่า ตัวนี้พ่อนัด ไหนแม่แอน
นี่
นี่แม่แอน ไหนสกายตัวไหน
นี
สกาย่ตัวนี้เหรอลูกโอ้ยนะแล้วอีกตัวหนึ่งเป็นใครเนี่ย น้องสกาย ใช่ไหม
นี่บอนี่
ใช่ไหมลูก
จะ
ฮะ อันนี้เหรอ
ว่า
อ่า เป็นน้องสกายใช่ไหมตัวเล็กสุดน่ะ น้องสกายจะเป็นผู้ชายผู้หญิง สกายอยากมีน้องไหมครับ
มี
มี สกายอยากมีน้องผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
อา
เอากี่คน จะมีน้องกี่คน
นะ
น้องกายจะมีน้องกี่คน
เนกี่คน
จะมีสี่คนเหรอ
เออ
สี่คนหรือกี่คน
คน
สี่คน
คน
สี่คนเลยเหรอ
ครับ
จะมีเยอะจังเลยลูก เอาผู้ชายอย่างเดียวเหรอ ผู้หญิงเอาด้วยไหม
ด้วย
เอาด้วย จะมีน้องผู้หญิงด้วย น้องผู้ชายด้วย โอ้อันนี้พูดถึงกระต่ายใช่ไหม
จ้ะ
<laughs>